ทำไมมันแชร์ไม่ได้
โอเคครับ สวัสดีนักเรียนนะครับที่ เข้ามาเรียนแล้วนะครับ ห้องหนึ่งถึงห้องเจ็ดเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนวิชาการงานนะครับ เอ่อในวิชาการงานเนี่ย เดี๋ยวในชั่วโมงนี้นะครับครูจะ ให้เรียนในบทที่สองนะ ถ้าหนูมีหนังสืออยู่หนูเปิดบทที่สองได้เลย นะ บทที่สองใครตอบครูได้มั่งว่าบทที่สองมันเป็นบทเกี่ยวกับอะไร เปิดเจอหรือยังในดูในหนังสือการงานเลยนะครับ การงานบทที่สอง นะครับ
เสื้อผ้า สี่สิบเจ็ดอ่ะไม่ได้ไหมเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย
เครื่องแต่งกายค่ะ
เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย
ค่ะเครื่องแต่งกายค่ะครู
ครับอ่าถูกต้องมาก
ไม่เจอ
นะครับ
จะวางที่โต๊ะ
ทำไมคะ
เนี่ยลบมีตั้งสอง
ครับเยี่ยส่งงานครับ
ไปไหน เอามาก้อนนึง
โอ้ยลูกของคุณสิไม่มีสักก้อนเลยของคุณ
แม่ให้ไปก้อนใหม่ไปดู กล่องดินสอทำไมไม่เอาไป
เอา
เอาอะไรล่ะนี่ก็คือไปโรงเรียน
เดี๋ยวมันตู้
เสียงเสียงใครเปิดลำโพงอยู่ครับ เสียงใครเปิดไมค์อยู่นะครับ ปิดปิดไมค์ให้ครูด้วยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ จะได้ยินแต่เสียงครูนะครับ ทีนี้ในหน่วยที่สองเนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ ในหน่วยนี้นะครับ นักเรียนถ้าเปิดตามในหนังสือเรียนเนี่ย นะนักเรียนจะเห็นว่าหน่วยนี้จะเป็นการเลือกใช้เสื้อผ้า และการซ่อมแซมเสื้อผ้า นะ มีอยู่สอง หน่วยย่อยก็คือ การเลือกใช้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ การซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่ายนะครับ ในเนื้อหาแรกเนี่ยครูจะให้นักเรียนดูการสวมใส่เครื่องแต่งกายให้เหมาะสมก่อน นะครับ ว่าเราจะ ใส่เครื่องแต่งกายยังไงนะครับ ให้มันเหมาะสม นะครับมาดูการสวมใส่เครื่องแต่งกายให้เหมาะสมนะครับ นะ ครับเรา นะครับมี เทคนิคยังไงมั่งมาดูอันแรกเลยนะครับอันนี้การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาส นะ ทีนี้นักเรียนมาดูความหมายของคำว่าเสื้อผ้ากันก่อนครับ เสื้อผ้าเนี่ยหมายถึง นะครับสิ่งที่เราใช้สวมใส่เพื่อปกปิดร่างกาย นะครับ ทำให้ร่างกายอบอุ่น นะ ทีนี้มาดูความหมายของเครื่องแต่งกาย นะอันนี้ก็คือหมาย
อืม
สิ่งที่ใช้สวมใส่กับเสื้อผ้าหรือตกแต่งร่างกายเราให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวครูจะเปิดไล่สไลด์ให้ดูไปเลยนะครับนักเรียนก็ฟังอย่างเดียวนะไม่ต้องเปิดไมค์นะลูก มาดูชุดที่เราใส่อยู่บ้านกันนะครับชุดที่เราใส่อยู่บ้านจะเป็นยังไงครับ เป็นยังไง เป็นชุดที่สบายๆนะใส่อยู่บ้าน ครับ เดี๋ยวครูเปิดผ่าน นะครับชุดที่ใส่อยู่บ้านเนี่ยควรแต่งกายแบบเรียบง่าย สวมใส่สบาย สะดวกต่อการลุกนั่งเดินนะครับทำกิจกรรมต่างๆนะครับ อันที่สองนี่จะเป็นชุด สำหรับใส่ไปโรงเรียน นะครับชุดที่ใส่ไปโรงเรียนอันนี้แน่นอนอยู่แล้วก็จะเป็นเครื่องแบบนักเรียนนะครับ ควรเป็นชุดนักเรียนที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน เพราะเป็นชุดที่ใส่เป็นประจำ อันนี้ครูก็มีรูปแต่ไม่มีรูปของชุดโรงเรียนเรา ชุดโรงเรียนเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันที่สามอันนี้ชุดเล่นกีฬา ชุดเล่นกีฬาก็จะมี ตามกีฬาต่างๆอย่างเล่นฟุตบอล
ครูครับเสียงเบามากเลยครับแทบจะไม่ได้ยินเลย
ครับได้ยินไหมลูก ได้ยินชัดไหม ชัดแล้วนะโอเคอ่า
ได้ยินชัดแล้วครับ
ครับถ้าชุดเอ่อเราไปเล่นฟุตบอลเราก็จะแต่งตัวอีกแบบหนึ่งนะ ฟุตบอลอันนี้เล่นเทนนิสนะ ควรแต่งตัว ที่จะไปเล่นกีฬาเนี่ยให้เหมาะสมกับกีฬาที่จะไปเล่นนะครับ นะเขาบอกว่าควรเป็นเสื้อผ้าที่มีขนาดพอดีตัว นะไม่คับหรือหลวมจนเกินไป นะครับระบายความร้อนได้ดีนะชุดที่ใส่ไปเล่นกีฬาก็ควรจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปชุดนอน นะชุดนอนนี่ก็แล้วแต่ นักเรียนจะหามาเลยครับแต่ว่าชุดนอนมันก็จะมีแบบมาตรฐานอยู่นะครับ อันนี้ครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับเป็นชุดนอน นะเขาบอกว่าควรเป็นเสื้อผ้าที่มีขนาดหลวมนะต่างกับเมื่อกี้นะครับชุดที่ไปเล่นกีฬาเนี่ยควรเป็นผ้าที่รัดรูปนะแต่ชุดนอนเนี่ยควรเป็นเสื้อผ้าที่มีขนาดหลวมนะครับ สวมใส่สบายนะครับผ้าเนื้อนุ่มนะชุดนอนเนี่ยควรมีทั้งกางเกงและกระโปรงต่อไปไปดูชุดที่ไปเที่ยวนะครับชุดที่ไปเที่ยวก็จะมีนะหลากหลายมากเลยชุดที่ไปเที่ยวนะครับเขาบอกว่าชุดที่ไปเที่ยวเนี่ยควรเป็นชุดที่สุภาพและคล่องตัวในการเดินทางนะครับต่อไปชุดที่หกนะชุดไปทำบุญอันนี้ก็จะเป็นชุดไปทำบุญเป็นไงนะครับควรเป็นชุดที่สุภาพเรียบร้อยนะครับสีไม่ฉูดฉาดไม่ควรนุ่งกางเกงขาสั้นหรือกระโปรงสั้นจนเกินไปนะครับต่อไปชุดที่เจ็ดนะครับอันนี้เป็นชุดไปงานรื่นเริงสังสรรค์และงานมงคลนะอันนี้เป็นชุดที่ไปงานรื่นเริงนะครับควรเป็นชุดที่มีรูปแบบและลวดลายสวยงามนะครับสีสันสดใสเช่นงานวันเกิดนะครับงานขึ้นปีใหม่ครับอันนี้ชุดไปงานศพนะครับเมื่อกี้เป็นงานมงคลนะอันนี้งานไม่มงคลก็ชุดที่ไปงานศพนี่ก็ต้องเป็นสีเป็นไงครับควรเป็นเสื้อผ้าสีขาวดำนะครับเพื่อแสดงความเสียใจให้เกียรติกับเจ้าภาพนะครับงานศพและผู้เสียชีวิตนะครับต่อไปนะครับครูจะให้ดูการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะยิ่งในสองวันนี้นะวันสองวันนี้เป็นไงครับฝนตกนะเราก็ต้องเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับสภาพอากาศนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเลือกยังไงให้มันเหมาะสมกับสภาพอากาศอากาศร้อนนะอากาศร้อนนะทำไมครับต้องทำไมควรสวมเสื้อผ้าเนื้อบางนะครับที่ทำจากผ้านะครับผ้าฝ้ายนี่ยิ่งดีเลยครับเพราะว่าจะซับเหงื่อและระบายอากาศได้ดีนะอย่างในรูปนี้ครูก็ยกตัวอย่างมาเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่ในช่วงอากาศร้อนได้อาจจะเป็นกางเกงขาสั้นเสื้อยืดบางๆแขนสั้นอะไรพวกนี้นะครับไปดูอากาศเย็นกันมั่งนะครับช่วงนี้ก็เอามาใส่ได้ในช่วงฝนตกนะครับอากาศในช่วงกลางคืนอาจจะเย็นนะครับควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อหนานุ่มนะครับและสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นนะ นะถ้าฝนตกเนี่ยช่วงนี้ก็จะตรงกับ ช่วง ในชีวิตประจำวันพอดีนะเหตุการณ์ปัจจุบันพอดีฝนตก นะครับ ฝนตกเราควรทำไงควรสวมใส่เสื้อกันฝนที่ทำจากพลาสติก หรือกางร่มนะครับเพื่อป้องกันร่างกายไม่ให้เปียกน้ำฝน อ่าโอเค